หกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะฮะท่านเริ่มออกเดินธุดงค์ฮะวันนี้นะครับ หกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะฮะ โมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับที่มา ทำบุญใส่บาตรนะครับฟังเทศน์ฟังธรรมสวดมนต์นะครับทำวัดเช้าแล้วก็ทำวัดเย็นนะครับ คุณพี่ขยับขวานิดนึงอ่าเปิดทางเดินให้ท่านนิดนึงนั่นแหละครับขอบคุณครับ ครับ นะฮะท่านลงบันไดมาแล้วนะ อ่ายกมือพนมเลยนะครับยกมือพนมไม่ต้องกราบนะครับไม่ต้องกราบท่านนะครับไม่ต้องกราบท่านนะครับถอดหมวกด้วยครับคุณพี่ครับถึงไหม ไม่ถึงแน่เลย อ้าวก้มมาหน่อยก้มมาหน่อยครับก้มมาครับนั่นแหละครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจนะครับจาก ทั่วไทยนิวทุกท่านที่รับชมนะผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์นะครับอย่างเช้าวันนี้ หกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะฮะวันจันทร์ที่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่คือภาพบรรยากาศนะฮะบริเวณด้านหน้าศาลาการประเรียนนะครับที่หลวงตาบุญชื่นเนี่ยท่าน พักจำวัดอยู่นะฮะอีกไม่กี่นาทีนะฮะเดี๋ยวท่านจะเดินจาริกธุดงค์นะฮะมุ่งหน้าไปทางเขาย้อยนะครับ เข้าถนนหลวงหมายเลขสี่หรือว่าถนนเพชรเกษมนะฮะออกจากซุ้มประตูวัดแห่งนี้นะฮะ นี่ฮะพี่น้องประชาชนเนี่ยมานั่งรอนะครับเพื่อถวายน้ำดื่มสิ่งของต่างๆกัน ตั้งแต่นู่นเลยฮะบนศาลาเลยแล้วก็เดี๋ยวคาบเกี่ยวไปบนถนนเมื่อสักครู่นี้เห็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครบอกนั่งรอกันนะฮะเป็นกิโลแล้วนะฮะ ขอบคุณนะฮะมูลที่สว่างสรรเพชรธรรมสถานของจังหวัดเพชรบุรีนะที่มาอำนวยความสะดวกในขบวนบุญนะฮะของหลวงตาบุญชื่นตั้งแต่วันแรกที่เข้าเขตเพชรบุรีนะฮะ ไปรับกันถึงนู่นเลยหัวหินเลยนะผมจำได้นะฮะไปรับถึงชะอำนะฮะอ่าชะอำอ่านั่นแหละเขตชะอำหัวหินนะฮะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปชมบรรยากาศบนศาลานะฮะอีกไม่กี่นาทีท่านก็จะออกจาริกธุดงค์แล้วนะฮะ สำหรับใครที่อยู่ในเส้นทางนะก็ฝากประชาสัมพันธ์กันด้วยเดี๋ยววันนี้จะใช้เส้นทาง เดินธุดงค์นะฮะมุ่งหน้าสู่เขาย้อยนะครับมุ่งหน้าสู่เขาย้อยแต่ว่าจะถึงไหนอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวติดตามชมผมก็จะอัปเดตนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวเนี่ยทุกชั่วโมง หลายคนบอกจะถึงวังมะนาวกี่โมงถึงราชบุรีกี่โมงถึงวันไหน เรากำหนดไม่ได้นะฮะเราไม่ได้บงการพระนะฮะเราต้องตามท่านนะฮะเดี๋ยวท่านถึงไหนเนี่ยผมก็อัปเดตตลอดอยู่แล้วนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ยังคงติดตามรับชมอยู่นะฮะนี่คือภาพบรรยากาศนะฮะของพี่น้องชาวพุทธในเขตจังหวัดเพชรบุรีโอ้โหต้องบอกว่า เนืองแน่นจริงๆเมื่อวานนี้เนี่ยระยะทางเจ็ดกิโลเมตรเนี่ยฮะใช้เวลาสี่ชั่วโมงกว่ากว่าจะเดินถึงวัดนะฮะ นี่ฮะคุณพ่อครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ โอ้โหมาจากไหนฮะเนี่ยบ้านอยู่ที่ไหน บ้านอยู่ที่นี่เนาะอายุเท่าไหร่แล้ว
หกแปด
หกสิบแปดโอ้ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะฮะ นี่ฮะเป็นพี่ๆอสม นะครับในเขตนี้ เห็นโอ้โหไม่ได้เลยอสมกับผมถูกโฉลกกัน เดี๋ยวปากต่อปากเดี๋ยวก็วัดหน้าเนี่ยเดี๋ยวรอต้อนรับผมไงขนมขนมเนี่ยเพียบ <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น อ่ะอีกไม่กี่นาทีนะฮะก็ ท่านจะออกจาริกธุดงค์แล้วนะฮะ เส้นทางใช้มุ่งหน้าเขาย้อยนะครับวันนี้ อือหือนี่ฮะ รอกันนะครับนี่ พี่ก้องสุริยานะครับกับแม่ขาว สวัสดีนะฮะไลฟ์สดครับผม สดสดครับ สดสดฮะนี่หลวงตามาแล้ว อันนี้กราบยังกราบหลวงปู่ยัง ฮะ กราบแล้วเนาะ เนี่ยเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถ่ายครับเดี๋ยวครับ อ่านะอันนี้เป็น อาหารนะครับที่หลายท่านแนะนำถวายยามเช้านี่ก็เดี๋ยวก็นะฮะ ท่านก็เอาไว้ที่วัดนี้นะครับไม่ได้เอาไปไหนนะครับนี่ก็ผ้าไตรนะครับ ผ้าไตรแล้วก็เครื่องสังฆทานน้ำพงน้ำผึ้งนี่เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะฮะจะให้พี่ก้องสุริยาเนี่ยมาถวายพระนะครับ ทานแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับผม ท่าน เดินธุดงค์นะฮะท่านถามผมว่าทานข้าวหรือยังผมบอกทานแล้วครับหลวงปู่นะฮะได้ยินไหมฮะหลวงปู่ถามผมทุกวันนะ นะ หกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะฮะท่านเริ่มออกเดินธุดงค์ฮะวันนี้นะครับ หกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะฮะ โมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับที่มา ทำบุญใส่บาตรนะครับฟังเทศน์ฟังธรรมสวดมนต์นะครับทำวัดเช้าแล้วก็ทำวัดเย็นนะครับ คุณพี่ขยับขวานิดนึงอ่าเปิดทางเดินให้ท่านนิดนึงนั่นแหละครับขอบคุณครับ ครับ นะฮะท่านลงบันไดมาแล้วนะ อ่ายกมือพนมเลยนะครับยกมือพนมไม่ต้องกราบนะครับไม่ต้องกราบท่านนะครับไม่ต้องกราบท่านนะครับถอดหมวกด้วยครับคุณพี่ครับถึงไหม ไม่ถึงแน่เลย อ้าวก้มมาหน่อยก้มมาหน่อยครับก้มมาครับนั่นแหละครับ อ่าใครมีปัจจัยอย่าถวายท่านนะครับปัจจัยเก็บนะไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มเงยหน้ารับพรท่านนะครับ ถ้าก้มเดี๋ยวมาชนท่านนะครับผมขอบคุณมากครับ
ยกแท่งน้ำขึ้นถวายด้วยนะครับยกแท่งน้ำเหมือนกระเป๋าหอบไม่ข้างหลังนะแม่เนาะ
อ่ากระเป๋าข้างหลังหน่อยครับอ่าน้ำยกได้นะครับอ่าของมีของถวายเปิดหมวกเปิดเปิดหัวออกให้ท่านเคาะให้ก่อนเออนั่นแหละ นะครับอ่ายกได้ยกเลยนะฮะมีของถวายยกนะครับพี่เอากระเป๋าหลบนิดนึงเดี๋ยวโดนท่านท่านไม่ท่านไม่แตะ เพราะในกระเป๋าจะมีตังค์เดี๋ยวท่านอาบัติ ขอบคุณนะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะอ้าวฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบุรี ส่งข่าวต่อๆเดี๋ยวแตะข้างล่างเลยนะครับแตะข้างบนก็ได้สองมือนะอ่านั่นแหละโอ้สาธุ มียาเวชภัณฑ์มีน้ำดื่มต่างๆมานี่โอ้โหนำดอกไม้มานะฮะโปรยเป็นทางเดินนะฮะอ่ะอนุโมทนาสาธุด้วย แม่เยี่ยมจริงๆนะฮะและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ เรารถตู้คันแรกพร้อมแล้วนะฮะที่จะตามนะครับ กระเป๋าเอาหลบนิดนึงนะฮะอ่าเพราะเดี๋ยวมันมีตังอยู่ท่านท่านโดนท่านอาบัตินะครับ
อย่าลืมจับแพ็คน้ำไว้นะครับจับแพ็คน้ำไว้
จับน้ำด้วยครับจับน้ำด้วยครับจับน้ำ
จับแพ็คน้ำ
อ่านี่ฮะภาพ อ่าจับจับสองมือฮะวางโทรศัพท์ก่อนครับอ่า อันนี้ยกสองมือนะยกสองมือยกยกท่านนะครับยกได้ยกเลยนะฮะ
ดอกไม้ถวายไหมแม่
อ่าดอกไม้คุณแม่ยกยกถวายเลยคุณแม่ยกทั้งหมดทั้งถุงอ่ะคุณแม่
ถวายยกทั้งถุงเลยทั้งถุงเลย
อ๋อ ครับนี่ฮะสาธุฮะโอ้ฮะ
ผู้หญิงถอยด้วยนะครับลูก
ผู้หญิงถอยห่างๆนะครับ
ถอยห่างเลยนะครับ
ถ่ายรูปถอยห่างๆนะครับ
ตะแคงข้างตะแคงข้างมาหาผมเออตะแคงข้างอย่างเงี้ย
ถอยไปเลยครับถอยไปเลยครับอย่าฝังหน้าหลวงตานะครับ
โอ้บ่าวถิ่นนี่มันนั่งรับพรด้วยโอ้โหเสื้อขาว
ข้างลูก
มานี่ฮะลูก
โอ้ อันนี้ออก นี่ออกสื่อเองวันนี้
ลูกศิษย์ลูกหานะนี่พี่จรัญฮะจากพระใหญ่ภูเก็ตนะนี่ขับรถสองแถวตามหลังอยู่ โอ้โอ้ท่านไม่เคาะท่านไม่เคาะ
ท่านไม่เคาะลูก
ไม่ไม่รูปอะรูป
รูปครับ
รูปอะรูป
อันนี้เป็นรูปอะไรลูก อ๋อจะทำบุญบอกท่านบอกท่านบอกท่านนะบอกท่านนะบอกท่านบอกท่านบอกท่าน
อ๋อมาทำบุญ บอกบอกท่าน
พาพ่อมาทำบุญด้วย
พาพ่อมาทำบุญครอบครัวนี้โอ้สาธุนะฮะอ้าวโอ้อนุโมทนาด้วย โอ้นะพ่อเสียชีวิตไปแล้วนะฮะ เหลืออีกประมาณนะครับอ่าสิบเมตรนะฮะสิบเมตรกับอีกสองคืบครึ่งนะฮะก็จะหลุดจาก ซุ้มประตูวัดแล้วนะฮะเนี่ยโอ้โหฮะบรรยากาศเช้าวันนี้นะครับนี่นั่งคนสุดท้ายของประตูแล้วก็โผล่ไปตรงนู้นอีกนิดนึงใช้คำว่าโผล่ขอโทษทีแหมหลุดปาก เอ้าตายหานึกว่าเสาตะวินี่เองโถเอ้ยมายืน นี่แกนี่ทำโทรศัพท์พังมาด้วยแล้วก็ทำไม้กันสั่นพังไปสองตัวแล้วนะเนี่ย
ผมผมก็พัง
โอ้โหสุดยอดนะฮะนี่บอก
ชาร์จไม่ได้แล้วชาร์จแตกชาร์จไม่เข้าแล้ว
นะไอโฟนสิบเอ็ดพังไปแล้วแล้วก็ไม้กันสั่นพังกี่ตัว
สอง
สองตัวเนี่ยฟังชัดๆเดี๋ยวจะไปหาซื้อ ถือเดี๋ยวผมต้องเดินนะดินี่เดี๋ยวไป capture จากเพจทั่วไทยนิวเลย นะฮะนี่ เอามามาหนูเปิดกล้องมา อ่าหลบเขาเลยเร็วป๋าเสื้อเหลืองหลบ